จัวซิงเกอร์ นี่ศิษย์น้องในสำนักของเราหล่อมากเลยอ่ะ นี่คืออาจารย์หลานเย่ ข้างๆนั้นคือศิษย์เอกของอาจารย์หลานเย่ นี่ได้ข่าวว่าท่านน่ะรักเขามาก ได้รับเขาให้เป็นศิษย์คนเดียวเลยด้วยนะ <laughs> คงไม่มีใครทนความเอาแต่ใจของนางมันร้ายคนนี้ได้หรอ ศิษย์เนาะ พี่ใหญ่ไม่อยู่แค่แป๊บเดียว ดูเปลี่ยนไปเยอะเลยนะ เขาแค่ไปฝึกวิชามานานก็เลยเปลี่ยนไปนะ เขาแค่เบื่อเสื้อผ้าสีขาว เลยเปลี่ยนสีใหม่บ้างเท่านั้น ศิษย์น้องก็พูดเกินไปแล้ว ข้าไม่เคยเห็นนางที่เป็นแบบนี้มาก่อนเลย ตั้งใจฝึกฝนมาตลอด บัดนี้บรรลุขั้นเทพ ถึงเวลาผ่อนคลายสักหน่อยแล้ว ทำไมถึงเย็นชาอยู่เสมอเนี่ย และจะให้ข้าทำให้ศิษย์รักของข้ารู้สึกถึงความห่วงใยจากอาจารย์ได้ยังไงกันล่ะ ดีแล้วล่ะ ก่อนหน้านี้กังวลว่าเจ้าจะเข้มงวดกับตัวเองมากเกินไป เห็นแบบนี้แล้วก็สบายใจขึ้นเยอะเลย เย่เออ เจ้าควรไปพบปะพูดคุยกับพี่น้องร่วมสำนักอื่นๆบ้างนะ ไปเถอะไปเถอะ ถูกต้องแล้ว ทำแบบนี้แหละถูกแล้ว คบเพื่อนเยอะๆ จะได้ไม่จมอยู่กับความเศร้าในวัยเด็ก ดิวรูซิน ศิษย์สำนักเทียนหัว หญิงชั่วร้ายคนนี้คงจะมองข้าเป็นภาระมานานแล้ว คงจะไม่อยากเห็นข้าในสายตาสินะ ดูสิ ลูกศิษย์ของข้าเนี่ยน่ารักแค่ไหน <laughs> ในนิยายต้นฉบับแม้เขาจะมีพลังที่เข้มแข็ง ยืนอยู่บนจุดสูงสุดของก้าวเหลี่ยม แต่ก็ยังคงโดดเดี่ยว หากมีคนอยู่เคียงข้างเขาคอยความอบอุ่นแก่เขา บางทีก็อาจจะไม่ต้องทนทุกข์ทรมาน และจะไม่โหดร้ายทารุณกับข้าขนาดนี้ก็ได้ เอาล่ะ โอกาสนี้แหละ โอกาสนี้แหละจะคู่ครองให้เขาซะเลย เอ้ย หล่อเป็นบ้าเลยอ่ะ ไม่เคยสังเกตมาก่อนเลย ว่าเจ้าจะเป็นคนใส่ใจข้าขนาดนี้ แค่สองสาวสองคนที่มองข้าทำไมต้องส่งสายตาแบบนี้มาให้ข้าด้วยเนี่ย เยี่ยละ ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป ข้าจะไม่ทำตามใจนายอีกต่อไป เอ่อ พี่สาวครับ ว้าวว้าว บ้านข้ามีเด็กชายกำลังเติบโต เกิดอะไรขึ้นนางควรโกรธสิ ต่างคนก็ต่างเข้าใจผิดเนี่ย เรือนมังกร เออยิ้มแบบนี้นานๆเดี๋ยวสายตาพวกเขาจะทะลุออกมาจากเบ้าแล้วนะ เฮ้ย น่ารักจังเลยอ่ะ พี่ การประชุมครั้งนี้กำหนดไว้ที่เมืองบนท้องฟ้า การเดินทางของเราครั้งนี้จะใช้เวลาเท่าไหร่เหรอ ก็ประมาณสักหนึ่งเดือนได้ละมั้ง ถ้าท่านจำไม่ผิดแล้วก็ การประชุมครั้งนี้เป็นหนึ่งในจุดไคลแม็กซ์ของนวนิยายหอเทียนหลัว พระเอกของเรื่องกำลังเข้าร่วมงานประชุม เขาจะได้แสดงฝีมือให้ทุกคนเห็นเป็นครั้งแรก ราชสำนักหลวงต้าจงเทียนมีสายตาที่เอ็นดูเขา ถึงขนาดต้องการชักชวนเขาเข้าสังกัดด้วยซ้ำ แต่เขากลับปฏิเสธต้าจงเทียนด้วยข้ออ้างว่า บุญคุณของอาจารย์นั้นยิ่งใหญ่เหมือนภูเขา ดูสิ ดูสิว่าลูกศิษย์ของข้าไว้ใจข้าและเชื่อใจอาจารย์ของเขามากแค่ไหน ก็ไม่แปลกใจที่ศิษย์จะรู้สึกพังทลายลงอย่างสิ้นเชิง หลังจากรู้ความจริงของอาจารย์นะ ฉันจำได้ว่าการประชุมในวีรบุรุษในชาติก่อน เหมือนว่าจะไม่มีอะไรสำคัญเกิดขึ้นเลย นี่ศิษย์น้องเฉียว นี่ศิษย์น้อง เอ่อ พี่สาวมีอะไรครับ นี่เหมือนว่าอาจารย์หลานเย่จะมองเจ้าอยู่ตลอดเวลาเลย อ่า แม้กระทั่งตอนนี้นางก็แกล้งว่าเป็นห่วงข้าอยู่สินะ ดีจริงๆ ชีวิตนี้ดูสนุกกว่าชาติก่อนมากเลยล่ะ สวัสดี ไม่ได้เจอกันนานแล้วนะ เอ๊ะ เขาคือ ใช่หนุ่มผู้ข้างไกล หลานเย่ นี่นางฟ้า เย่หลาน ไม่ได้พบกันนับสิบปี บัดนี้ท่านบรรลุเป็นเทพเซียน ข้าขอแสดงความยินดีด้วยนะ ลู่เซี่ยหลาน ผู้อาวุโสแห่งสำนัก ไทเฮอ ตัวอย่างตอนต่อไป